บ่ายสามโมงกว่าๆหุงข้าวหุงปลากันเลยค่ะทุกคนไม่ใช่อะไรเลยค่ะทุกคนแม่ใหญ่เนี่ยสอนมาตั้งแต่เด็กๆเลยว่าประมาณบ่ายๆเนี่ยเริ่มทำกับข้าวได้แล้วเผื่อลมฟ้าลมฝนมาฟืนไฟดับนะคะเดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าวกันทำให้เสร็จแต่วี่แต่วันจะได้กินข้าวตอนไหนก็ได้สบายลมฟ้าลมฝนมาก็ไม่ต้องห่วงแล้วเรามีข้าวกินแล้วมีกับข้าวกินแล้วบ้านลูกกวางก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะแม่ใหญ่นะคะแม่นะคะหรือว่าพวกเราเนี่ยนะคะจะหุงข้าวแต่วันเลยค่ะและเป็นครอบครัวที่กินข้าวแต่วันด้วยนะคะฟ้ายังไม่ทันมืดเลยค่ะก็กินข้าวเรียบร้อยค่ะวันนี้ก็จะไปหาอะไรในสวนกินกันดีกว่านะคะหัวปลีมีเยอะก็เอาหัวปลีมานะคะดอกแคแดงก็กำลังงามทุกคน เอวาอยากกินหัวปลีโฉบน้ำมันดอกแคโฉบน้ำมันนะคะ วันนี้แม่ลูกกวางก็จัดให้เลยจ้าเมนูหัวปลีนะคะก็มีหลากหลายเมนูเลยขยันเมนูไหนนะคะก็จัดกันเลยจ้าส่วนวันนี้นะคะไม่ลวกก็ทอดไม่ทอดก็ผัดค่ะแวะดูหน่อไม้สักหน่อหนึ่งนะคะส่วนยอดมะรุมก็กำลังงามเลยค่ะวันนี้ก็เลยเด็ดสักหน่อยนะคะไม่ให้สูงไปกว่านี้ค่ะเอาไว้กินดอกกินยอดกินฝักแบบไส้ปลาไหลนะคะนี่เลยค่ะจัดการเด็ดเลยค่ะแล้วก็ไม่อยากให้มันสูงมากก็หักกิ่งสักนิดแถวบ้านลูกกวางนะคะจะเรียกฝักอ่อนๆฝักมะรุมอ่อนๆเรียกว่าไส้ปลาไหลจ้าเช่นโอ้โหมะรุมอ่อนๆเลยกำลังเป็นไส้ปลาไหลเลยน่ากินจังเลยแบบนี้ค่ะเมนูวันนี้ก็ต้มผักตำพริกกันไปนะจ๊ะยอดมะรุมก็นี่เลยลวกน้ำนะคะแล้วขึ้นมาอ่อนๆหวานเจี๊ยบเลยจ้ะตำน้ำพริกกะปิสักหนึ่งครกนะคะไม่ต้องเผ็ดมากค่ะเพราะว่าเอวากินด้วยค่ะเมนูต่อไปก็ทอดไข่ชะอมสักนิดนะคะเพราะว่าคุณยายซื้อชะอมมาให้เมื่อเช้านะคะก็เสร็จเรียบร้อยเอาแบบบ้านๆนะคะความชอบของแต่ละครอบครัวมักจะไม่เหมือนกันทอดไข่ต้องกินร้อนๆนะคะอร่อยมากขอให้มีความสุขกับการกินค่ะไม่มากไปไม่น้อยไปนะคะลวกดอกแคกันดีกว่าค่ะมาโฉบดอกแคกันดีกว่าค่ะกินไม่ไหวแล้วทุกคนออกดอกทุกวันเลยค่ะเสร็จสับก็จัดจานกันเลยจ้าน้ำพริกผักต้มผักลวกทั้งนั้นเลยค่ะอ้อมีปลากระป๋องสักนิดหนึ่งนะคะทุกคนเอวานึกอยากกินปลากระป๋องขึ้นมาวันนี้ก็เลยจัดเลยจ้ามากินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน